ท่านผู้ฟังคะ สถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ในกรุงเทพมหานคร ซึ่งยังคงพบในหลายคลัสเตอร์ จึงมีการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามขึ้น รองรับผู้ติดเชื้อ โดยเฉพาะกลุ่มสีเขียว ซึ่งไม่แสดงอาการหรืออาการไม่มาก รวม สิบเอ็ด แห่งแล้ว รายละเอียดติดตามได้จากรายงานค่ะ
การจัดตั้งโรงพยาบาลสนามเพื่อรองรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อให้โรงพยาบาลหลักสามารถใช้เตียงสำหรับดูแลผู้ป่วยโควิดอาการหนักกลุ่มสีแดงและจำเป็นต้องใช้รักษาโรคอื่นๆด้วยได้อย่างเต็มศักยภาพ ปัจจุบันมีโรงพยาบาลสนามทั้งหมด สิบเอ็ด แห่ง จำแนกเป็นในสังกัดสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานคร เก้า แห่ง และอีก สอง แห่งเป็นของมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช อาทิ โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียน โรงพยาบาลราชพิพัฒน์ รวมทั้งยังมีฮอสพิเทลคือ โรงแรมเอลิแกนแอร์พอร์ต และโรงแรมบ้านไทยบูติค จำนวนเตียงทั้งสิ้น สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง เตียง โดยทุกแห่งมีมาตรฐานสำหรับดูแลผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการ หรือมีอาการเล็กน้อย ที่เรียกว่าผู้ป่วยโควิดเขียว มีการจัดการความปลอดภัย การป้องกันการแพร่เชื้อมาตรฐานเดียวกับโรงพยาบาลหลัก แต่หากอาการผู้ป่วยรุนแรงขึ้น เป็นกลุ่มสีเหลืองก็มีระบบส่งต่อเพื่อรักษาในโรงพยาบาลบุษราคัมและโรงพยาบาลหลักกรณีอาการอยู่ในกลุ่มสีแดงต่อไป นายแพทย์สุขสันต์กิติสุภกรผู้อำนวยการสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครกล่าวว่าแม้ปัจจุบันสามารถจัดตั้งโรงพยาบาลสนามได้เพียงพอรองรับผู้ป่วยโควิดแต่ยังมีข้อจำกัดที่ต้องพยายามบริหารจัดการคือบุคลากรทางการแพทย์ที่มีจำนวนเท่าเดิมและทุกคนทุ่มเททำงานอย่างเต็มที่เพื่อดูแลรักษาอาการผู้ป่วยโควิดและผู้ป่วยโรคอื่นๆทั่วไปด้วย ดังนั้นจึงได้จัดโครงการรับสมัครแพทย์ พยาบาล บุคลากรสาธารณสุขจิตอาสา มาร่วมปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งมีผู้สนใจสมัครในทุกโรงพยาบาลแล้วกว่า ห้าสิบ คน พร้อมกันนี้ต้องขอขอบคุณไปยังภาคีเครือข่ายที่ร่วมสนับสนุนสรรพกำลังให้ความช่วยเหลือมาโดยตลอด
ซึ่งแต่ละคนก็ล้วนมาด้วยความที่ทำดีโดยไม่หวังผลตอบแทนนะครับไม่ได้หวังว่าจะต้องได้วัคซีนไม่ได้หวังว่าจะต้องได้อาหารอะไรทั้งสิ้นก็มาลงสล็อตครับมาลงว่าจะมาว่างวันไหนที่จะมาช่วยนะครับแล้วจะมาช่วยตรงที่ใดจะช่วยในงานประจำของโรงพยาบาลรักษาผู้ป่วยที่ไม่ใช่โควิดหรือมีความถนัดในด้านการรักษาผู้ป่วยโควิดก็จะมาช่วยในโรงพยาบาลสนามทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นโครงการที่เราเรากำลังรับสมัครอยู่ก็ต้องขอขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์นะครับจากภาคส่วนภาคีภาคีต่างๆที่มาสมัครเป็นจิตอาสาของสำนักการแพทย์ด้วยนะครับ
สำหรับการจัดการภายในโรงพยาบาลสนามกำหนดให้ผู้ป่วยโควิดต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ได้แก่ ให้อยู่ภายในหอพักผู้ป่วย ห้ามออกจากห้องโดยเด็ดขาด การสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ห้ามบ้วนเสมหะหรือน้ำลายในถังขยะ เสื้อผ้าใส่ลงถังผ้าเปื้อน ปิดฝาให้เรียบร้อย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ ไม่เดินพลุกพล่าน ไม่จับกลุ่มสนทนา ไม่เข้าไปในเขตปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ รวมทั้งไม่อนุญาตให้ญาติเข้าเยี่ยมทุกกรณี ห้ามถ่ายภาพหรือโพสต์ข้อความที่เกี่ยวข้องลงบนสื่อสังคมออนไลน์ในลักษณะที่ก่อให้เกิดความเสียหายขณะรักษาตัว ห้ามสูบบุหรี่ ห้ามเสพติดของมึนเมา และห้ามการพนัน ส่วนผู้ที่จะเข้ารักษาณโรงพยาบาลสนาม ขอให้เตรียมพร้อมสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นได้แก่ เสื้อผ้า สี่ถึงห้า ชุด หรือพอดีกับจำนวนที่เข้าพัก สิบสี่ วัน ของใช้ในกิจวัตรประจำวัน เช่น สบู่ แชมพู โฟมล้างหน้า แปรงสีฟัน ยาสีฟัน และของใช้อื่นๆที่จำเป็น โดยเฉพาะผ้าอนามัย ยารักษาโรคประจำตัว ข้อมูลประวัติการรักษาจากโรงพยาบาลเดิม โทรศัพท์มือถือ สายชาร์จ สำหรับดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ไลน์ ติดต่อหอผู้ป่วยในการสื่อสารขณะรักษาตัวอยู่ภายในโรงพยาบาลสนาม และหากจำเป็นต้องใช้น้ำร้อน สามารถนำกระติกน้ำร้อนมาเองได้ เนื่องจากโรงพยาบาลไม่มีบริการในส่วนนี้ ชยาพรภูงามเงิน รายงาน